ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเออนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมา cast เกม Marvel Snap นั่นเองนะครับสำหรับใครที่รอคลิปของเกม Arena Breakout ตอนนี้ผมพยายามทำอยู่นั่นเองนะครับนะมันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะ ที่จริงถ้าผมใช้ footage ของตาเดียวอ่ะของ Arena Breakout อ่ะผมสามารถตัดคลิปลงเสร็จหลายวันแล้ว แต่ด้วยคำว่าผมต้องการเล่นให้ดูหลายๆครั้งนั่นเองนะครับว่าคลิปนี้เราสามารถเอาไปทำได้จริงเล่นได้จริงนั่นเองมันก็เลยใช้เวลานานนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นผมจะทำการกั้นด้วยทำซีรีส์ Noob to Pro ของ Marvel Snap นั่นเองนะครับผมสำหรับซีรีส์นี้ก็คือ เริ่มต้นจากหนึ่งเลยนะครับผมคือเลเวลหนึ่ง Collection ของจริงเลยเนี่ยเห็นไหมเลเวลหนึ่ง Collection สู่เลเวลสูงนะเองนะครับผู้ชมเลเวลล้านอะคีโมไปก่อนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะแล้วเราจะมา Noob to Pro เกมนี้กันผมเพิ่งฝึกเสร็จเลย ดูจาก rank ผมก็รู้นะครับผมนะสำหรับมือใหม่ตอนนี้นะครับที่ใครจะมาเล่น Marvel Snap นะเกมค่อนข้างจะแจกใช้ได้นั่นเองนะครับแต่สมัยผมเขาจะแจกเป็น Cutie Pie เนาะแต่ไม่เป็นไรยุคนี้เขาแจกเป็น Human Torch นั่นเองนะครับเพราะครบรอบปีหนึ่งกับ Doctor Strange หรือ Doctor Stone Doctor Strange เออใช่ Doctor Strange Doctor Stone มันอนิเมะนั่นเองนะครับเป็นสองใบที่มา combo กันได้นะครับอีกอย่างหนึ่งใบ Human Torch นี่ถ้าจำไม่ผิด pool สามนะครับท่านผู้ชมกับ Doctor Strange pool สองนะครับเราจะได้เอามาเล่นกันก่อนนั่นเองนะแต่ตอนนี้ผมไม่สามารถเอาพี่แกเขามาเล่นได้นั่นเองนะครับด้วยคำว่าการ์ดผมยังไม่ครบนั่นเองนะครับทุกคนก็แบบเพิ่งเล่นนะนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองสักตาให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมอาจจะทำไปทำแลบนะครับท่านผู้ชมนะแบบทำว่าเราฟาร์มวันวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างนั่นเองนะแต่ตาแรกๆเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนว่าอันนี้ไอดีใหม่จริงๆชื่อก็บอกอยู่ครับ Noob to Pro โอเคเปิดมาผมลงเป็น นี่แล้วกัน โอเคเขาลงเป็น Rocket Raccoon นะครับท่านผู้ชม ใบนี้ผมยังไม่เคยเห็นอ่ะแม้แต่ Rocket Raccoon น่ะไอดีนี้ยังไม่มีทุกคน แล้วเราจะมาดูกันนะครับผมว่าซีรีส์ Noob to Pro เนี่ยเราจะไปได้ไกลแค่ไหนกันนะครับผมบอกเลยว่า snap ได้ไหมกด snap ไม่ได้เนาะ ผมไม่เล่นซ้ายนะทุกคนผมทิ้งนะ โอเคมือใช้ได้ ชิวๆทุกคน ผมใช้เป็นใบนี้จบเลย ยังไงเขาตามผมไม่ทัน มันคือบอทอะจะเรียกว่าเขาตามผมไม่ทันดีกว่าคือเราสู้กับบอทนะทุกคน ผมก็เลยอาจจะไม่เห็นผมแบบเล่นโชว์อะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมนะก็เล่นชิวๆมันคือบอทอะครับ บอทก็คือบอท มันจะเก่งกว่าเราได้ยังไงนี่โคตรขิงไงไอ้เหี้ย โอเคผม finish him เลยแล้วกันโดยการผมจะลงไอรอนแมนที่เลนกลาง แล้วเขายังไงก็ไม่มีทางตามผมทันแล้วถ้าผมลงเรียกว่าเขาไม่ได้ต้องเรียกว่าบอทฮะ บอทตามผมไม่ทันอย่างแน่นอน <laughs> โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยปิด job ครับผม สิบหกอ่ะ
ฉันคือ ไอรอนแมน
ต้อง The Hulk The Hulk กลางตามเราทันนะแต่ผมก็เหลี่ยม The Hulk ซ้ายไปไง แล้วเราก็จะนำอยู่เท่าไหร่วะ หนึ่งที่จริงมันมันเล่นยังไงก็ชนะนะทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะคิดไปทำไม โอเค Rocket Raccoon มันคือบอทอะบอทก็คือบอท Easy โอเค ก็แบบ เอ้ย ตอนนี้เราอัพการ์ดได้นี่หว่า ผมลืมทุกคน rank ก็แบบชาติหนึ่งจะขึ้นทีอะผมอยากเล่น Conquest มากเลยอะตอนเนี้ยมาปั๊มไอเนี้ยแล้วเราเล่น Conquest ได้ปะ โอ้เราเล่น Conquest ไม่ได้ต้องปลดล็อก เมื่อคุณผ่าน อะไรวะเนี่ย ผ่าน Recruit Season Pass อ๋อ ก็คือผ่าน Season Pass ตรงนี้ให้หมด ชิวๆทุกคน นี่ เอาไป ตอนนี้เครดิตเรามีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบโอเคเราได้ Ant-Man มาแล้ว ตัวดีครับ ตัวดี อัพการ์ดก่อน อัพการ์ดก่อนทุกคน โอเค เอ้ยเดี๋ยวผมเล่นทีเดียวแล้วมาอัพการ์ดให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ time-lapse คลิปนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นผมเล่นแป๊บเดียวอะถึงไอเนี่ยเลเวลสิบ แต่ที่จริงผมเล่นใช้เวลานานใช้ได้นะครับทุกคน แต่ผมเล่นเหมือนตัวสมองไง <laughs> time-lapse โอ้ทุกคนในที่สุดเราก็ถึงสิบ level collection แต่ตอนนี้มันเป็นสิบสามแล้วเพราะผมเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมลืมว่ะ เวลาเราขึ้น rank มันจะเพิ่มให้เราสามคนสามสาม rank เออเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็อยู่ rank ที่สิบสามโอเคภูมิใจมากเลยเล่นนานมากเลยนะทุกคนนะเห็นมันแป๊บเดียวเนี่ยผมใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีกับครึ่งชั่วโมงได้เลยนะโอ้โหใช้ได้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มอัพการ์ดกันเลยดีกว่าอย่างแรกรับหลังการ์ดไปก่อนเห็นแล้วแม่งเกะกะว่ะ สำหรับซีรีส์นี้ไม่รู้ว่าจะได้ลงทุกวันไหมนะครับทุกคนนะถ้าวันไหนผมมีอารมณ์เล่นเขาเรียกว่าไม่เชิงมีอารมณ์เล่น Snap เยอะดิเพราะหน่อยเนี้ยผมต้องซ้อมนะเพราะต้องไปแข่งในรอบแปดคนสุดท้าย semi-final เนาะผมก็จะเล่นบ่อยนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าจะมาเล่น ไอ ดี นี้บ่อยไหมนะครับท่านผู้ชมเพราะเราต้องแบ่ง ไอ ดี แบ่งเวลาไปเล่น ไอ ดี หลักด้วยเพราะ ไอ ดี หลักจะไม่ถึง rank ร้อยสักทีเลยท่านผู้ชมตอนแรกกับผมไต่ไปถึงเก้าสิบเก้าใน ไอ ดี หลักแล้วจะ rank ร้อยอยู่แล้วอีกประมาณสองคิวแต่แม่งอารมณ์ไหนไม่รู้ Snap มั่วฮะแพ้ยับยับเลยทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปไต่ ไอ ดี หลักครับทุกคน ไอ ดี หลักปล่อยทิ้งไว้ก่อนขี้เกียจ โอเคอย่างแรกเรามาอัพการ์ดกันเลยดีกว่าหาการ์ดก่อน อืม ไอ ดี รองผมจะพยายามไปให้เร็วที่สุดแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคน จะพยายามเล่นให้ไวที่สุดอะ ไอเสียงเสียง animation การอัพมัน bug หรือผมยังไม่ได้โหลดก็ไม่รู้อ่ะ มันดู bug ๆกันท่านผู้ชมว่าปะ ที่คาซานตัวนี้มันยังคาเน่าอยู่ทุกคน เรายังไม่มีของเล่นคาซาน มีเมื่อไหร่เหรอเราเจอกัน อ่ะเอารับมาเลยแล้วกัน โอเค อ่ะเราได้การ์ดฟรีอีกใบอีกใบหนึ่ง มาดูกันว่าเราจะได้อะไร เราน่าจะได้เป็นสเปกตรัมตอนนี้สเปกตรัมปรับมาใหม่เก่งมาก เป็นใบใบหนึ่งที่ผมชอบมากเลยสเปกตรัมเนี่ย ไอ ดี หลักก็ยังเล่นอยู่ เอามาเลย โอ้มันอัพได้ใบเดียวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน deck นี้ถ้าให้ผมโมนะ อืม มันก็โมยากอะพูดตามตรงนะแม่งไม่ค่อยมีอะไรที่มีประโยชน์เท่าไหร่เลย แต่ผมว่าอัลกอริทึมของที่เขาจัดมามันดีอยู่แล้ว อย่างนั้นผมจะเอานี่ออก เขาจัดมาดีอยู่แล้วเขาเรียกว่า deck เริ่มต้นเราดีอยู่แล้วทุกคน แต่แค่เราต้องทำอะไรให้มันดีหน่อย โอเค จัดใหม่ประมาณนี้แล้วกัน เอาไปเล่นดู เฮ้ย เรารับของกันแล้ว รับ ปลดพาร์ททุกคน ซีซั่นบทหนึ่ง Marvel Snap ยินดีต้อนรับสู่ Marvel อ๋อ นี่เป็นเป็นอันนี้นี่หว่าทำให้เราสามารถเล่นตรงนี้เสร็จอะถ้าผมจำไม่ผิดเราน่าจะรับได้เกือบหมดทุกอันเลยมั้ง โอเค ผมจะได้ deck ต่อเนื่องดีๆมาเล่น โอเค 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 deck ประมาณนี้ เฮ้ย เราอัพการ์ดได้เพิ่มดีมาก จะได้การ์ดเป็นด้านของอะไรนะ ไอตัวย้ายปะมันใช้ เพราะเป็น good card ในการ์ด pool หนึ่งที่ดีมากๆเลยนะทุกคนเขาเรียกว่าไม่โคตรดีอ่ะ เราแทบไม่ต้องเสียอะไรเลย กับการ์ดมัน โอเค ตอนนี้คิ้วเราเหลือเยอะทุกคน มือใหม่เราไม่ค่อยมีการ์ดอัพไง ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียคิ้วอัพอะไรเยอะ เราดองคิ้วได้ ชอบชอบชอบ เพราะไอดีหลักอ่ะกว่าจะดองคิ้วเป็นพันก็ใช้เวลานะทุกคนนะ แต่ไอดีหลักผมไม่ค่อยได้อัพไง เพราะไม่ได้รีบหาการ์ด pool สาม เพราะ pool สามครบแล้ว โอเค แล้วเราจะได้เดนเดดโอดินนะเนี่ย ดูจากอนาคตแล้ว โอเค เดี๋ยวโม deck ใหม่หน่อยนึงแล้วกันหนึ่ง energy ผมเอาออกไอออกเลย ใส่เป็นตัวนี้แทนหนึ่ง energy ใบนี้มันดีอยู่แล้ว มันสามารถ switch lane ได้ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการ time lapse อีกแล้ว ไม่รู้ว่าเบื่อกันหรือเปล่านั่นเองนะครับนะเดี๋ยว time lapse ยาวๆเลยแล้วกัน จนกว่าผมจะถึง rank ยี่สิบแล้วกันนะครับนะท่านผู้ชมนะ พยายาม Noob to Pro จะพยายามเล่นไม่เร็วมากแล้วกัน เล่นให้ดูเรื่อยๆทุกคนนะ เออเดี๋ยวก่อนจะ time lapse ผมเล่นให้ดูตาหนึ่ง ดีกว่านะครับ ว่า deck ที่เราจัดมาใหม่แล้วเจอในระดับ อันนี้คือระดับ bot นะเนี่ย นี่ นี่เรายังเจอ bot อยู่อีกเหรอเนี่ย ก็ได้ครับทุกคน อ๋อ มันเหมือนเป็นสอนเรา snap เนาะ ผมก็ snap เลยทุกคน เอ้าไหนสอนเรา snap แต่เรา snap ไม่ได้วะ หรือเราต้องหรือต้องร้อยศัตรูอุ้ยเขามีสเกิลรอแล้วเหลือ deck หนึ่ง energy ก็เป็น deck ที่ผมอยากเล่นเหมือนกัน โอ้ย ผมอยาก snap เลยเนี่ย feel อย่างเงี้ย <laughs> Feel อย่างนี้เห็นแล้วอยาก snap เลย ทำไมมันบอกให้เรา snap แต่เราผมกด snap ไม่ได้วะหรือเราเจอบอทวะ ผมเลยไม่สามารถ snap ได้ แต่ผมจะเล่นสูตรประมาณนี้แล้วกัน โอเค สู้กลางผมไม่ทันนะครับจุบุ ตามไม่ทันหรอกผมบอกเลย โอเคเรา snap ได้แล้วโอเคอุ้ยนี่รอมานานแล้วไอ้ปุ่ม snap เนี่ย เอ้า มึงจะขึ้นให้ทำเตี่ยอะไรวะในเมื่อกู snap ไม่ได้ไอเวน กด snap ไม่ติด what โอเค
จับตัวได้แล้ว
เราต้องพยายามใหญ่เขาเซล่าเหรอโอ้โหอะไรครับเนี่ยอันนี้บอทคอยอย่างโดยแท้เลยนะเนี่ย มีเซล่าด้วย ไอเวนบอทแม่งเหลี่ยมกู เซล่าไม่เลยขึ้น control เลยนั่นเดียว ประมาณนี้ เฮ้ยไม่ใช่เดอะเอ้ยเดอะฮักเราก็นำเรานำเดอะฮักไอ้เหี้ยผมหลอนอะไรวะ เออไอ้เหี้ยหลอนหลอนกับบอทเนี่ยทุกคนกด snap ไม่ติดด้วยเนี่ย สเปกตรัมว่ะ เยสบอทบอทเขาใช้สเปกตรัมเว้ยเฮ้ยใช่ปะสเปกตรัมใช่ไหมลืมชื่อแล้ว เราก็ได้สองคิวทุกคนแต่กด snap ไม่ได้เซ็ง อ่ะเราเล่นให้ดูอีกตานึงแล้วกันก่อนทำแลบ วันนี้ผมตั้งเป้าหมายว่า Noob to Pro day แรกเนี่ยเอ้ยหรือผม ผมอาจจะแบบช่วงหลังๆอาจจะไม่ได้พากอิเล็กต้าอะไรวะ เฮ้ยมึงจะเอาแต่บอทแม่กูสู้ดิ เนี่ยแล้วกด snap ไม่ได้ด้วยทุกคน เซ็งอ่ะเอาบอทไม่ให้สู้แล้วแม่งกด snap ไม่ได้ไง โอ้โห เอ้ยมันมันเล่นอะไรของมันวะเชียเล่นเหมือนคนหลอนน่ะ เอาโอ้กด snap ได้แล้วโอ้ย น้ำตาจูไหล นี่แหละเล่นอยู่แค่นี้มันก็สู้ผมไม่ได้แล้วจริง มัน snap กลับได้ปะ <laughs> ไอ้เชี่ยกูต้องลงอะไรอ่ะ ในหัวผมก็คือลงเชี่ยอะไรก็ชนะ จบ turn ยังได้เลยทุกคน มันคือ bot อะเนาะ bot ก็คือ bot อะ นี่ฮะผมอยากเล่นตัวนี้เฉยๆทุกคนที่จริงเล่น The Hulk ก็ได้แหละ <laughs> แต่อยากเล่นตัวนี้เฉยสเปกตรัม ขวัญใจ โอเค <laughs> ภูมิใจชนะ bot เย้เฮ้ยเอ้ยกูอยากเจอคน รอบอทให้กูซะแล้ว โอเคเราได้การ์ดอีกใบหนึ่งเอ้ยผมอยากเล่นเดดโอดินบอกไปมานะเนี่ย <laughs> รับโอเคเราได้ level collection เพิ่มปั๊บเราจะได้การ์ดใหม่ยังวะยังเนาะ booster ก็ดีทุกคนเอามาอัพการ์ดเราได้ booster ของการ์ดอะไรมาตะกี้ มันต้องได้การ์ดอะไรมาสักการ์ดอะดิได้ booster มันตั้งเยอะไอ้เหี้ยมันใช่การ์ดใบนี้ใบเดียวเหรอ อยากเล่น deck เปิดตัวแล้วอะ ที่จริงอยากเล่นสเปกตรัมแต่ไปมาก็อยากเล่นเปิดตัว มาแล้วมาแล้วฮะหลังๆเราเริ่มอัพการ์ดได้แล้วทุกคน อัพการ์ดหาการ์ดก่อนตอนนี้ยี่สิบห้าเครดิต เราได้โอดินแล้วมาเดี๋ยวผมจะจัด deck ที่เอาไว้ไต่ยาวๆแล้ว เออเป็น deck แนวเปิดตัวดีกว่าเปิดตัวแบบเน้นใหญ่เนาะ หากคุณไม่ลงการ์ดที่นี่อันนี้เราดีนะใบนี้ดีผมจะเปลี่ยนสายละเอานี่ออกปั๊บ เอา The Hulk ออกไอรอนแมนเอาออกสเปกตรัมออกเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนสาย เป็น deck สายเปิดตัวดีกว่า อืม The Hulk ใส่เอาประมาณนี้ดีกว่าเนาะเพราะอิเล็กตัมสเปกตรัมตอนนี้มันยังก็ยังมันยังสู้โอดินไม่ได้ทุกคนเพราะเรายังไม่มีการ์ดต่อเนื่องเยอะ พอเล่นสเปกตรัมแล้วเก่งเราเล่นโอดินประมาณนี้ปอบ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 แล้วโอเคแล้วทุกคนประมาณนี้แหละโอเคแล้วโอดินมันไม่มีอะไรให้เล่นเยอะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการ timelapse ดีกว่าเฮ้ยแป๊บนึงเราได้การ์ดอันนี้เพิ่มหนึ่งใบหนึ่งก็ยังดีฮะใบใบใช้ได้ใบใช้ได้ กู๊ดการ์ดสองจี้ที่ดีมากๆเออสองจี้เราก็เอาเป็นด้านของเมดูซ่าออกไหม เอ่อเซนติเนล แล้วใส่เป็นตัวนี้แทนโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการ timelapse เล่นไปจนถึง rank ยี่สิบแล้วกันเดี๋ยวจะทำการกลับมาเป็นแบบปกติโอ้โหผู้เชี่ยอะไรเนี่ยโคตรหลอนเลย ฮัลโหลครับทุกคนทุกคนคงงงสินะครับว่า footage ยี่สิบมันหายไปไหนนั่นเองนะครับคือคลิปมันเสียครับท่านผู้ชมก็จะตัดมาอีกทีตอนที่ผมเลเวลสามสิบเลยนะเอ้ยไม่ใช่เลเวลสิ rank สามสิบเลยทุกคนเสียดายเหมือนกันนะตอน footage ยี่สิบแบบผมอัพการ์ดไปเยอะมากแล้วก็เปิดหาการ์ดไปเยอะมากเลยนั่นเองนะครับแต่คลิปมันเสียครับทุกคนเศร้าใจเดี๋ยวดูตอนสามสิบไปก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับ มาทุกคนตอนนี้ก็ตัดมาอยู่ตอนที่ผม rank สามสิบสามกันแล้วนะสำหรับวันนี้ผมก็คงอาจจะได้พอแค่นี้นะเพราะผมจะไปทำ Arena Breakout ต่อนั่นเองนะครับกลับไปซ้อม Snap ในดีหลักต่อนั่นเองนะมาก่อนเราจะจากกันนะทุกคน ผมก็ทำการรับของตึงๆไปมูนมาเวล หน้าปก โอ้โหพิกเซลเมดูซ่าโคตรเกลือไม่เป็นไรทุกคนสองร้อยทองมีประโยชน์เอาไปซื้อโทเค็นกาเมรานี่การ์ดเก่งอยู่นะ โอเคไว้เด็ดอ่านปะมาแล้วทุกคนเอลซ่านะครับถ้าใครอยากสนับสนุนพาร์ทเราก็สามารถสนับสนุนกันได้นะครับทุกผู้ชมนะสามารถ donate กันมาได้ที่เบอร์นั่นเองครับผมนะ นะช่วงช่วงนี้กำลังกำลังแบบ ไอ ดี ไอ ดี นี้ก็อาจจะไม่ได้เติมนั่นเองนะครับเพราะเอาตังค์ไปเติม ไอ ดี หลักนั่นเองนะทุกคนนะ <laughs> นั่นเองนะมา เรามารับกันเลยดีกว่า โอเคโทเค็นสองร้อย โอเค เรามีพันสี่โทเค็นผมว่าน่าจะเปิดได้หลายใบอยู่แล้ววะ มันมี The Hulk ที่ผมสามารถอัพข้ามขั้นได้ไปเลย The Hulk ผม The Animation Epic โอเค ช่วงนี้ผมจะพยายามรีบไป pool สองนิดนึงนะทุกคนเพราะเบื่อ pool หนึ่งแล้วเล่นเยอะจนเบื่อแล้ว pool หนึ่งอ่ะ ไปเลยทีจี โอเค อัพค่อยๆอัพไปถ้า ไอ ดี เนี้ยผมไปเล่นนอกรอบผมเดี๋ยวผมจะถ่าย footage มาให้ดูแล้วกันเขาเขาเรียกว่า footage แล้วว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดูแล้วกันในการผู้ชมถ้าผมไปเล่นนอกรอบ ไอ ดี นี้นะก็จะมีคลิป timelapse ให้ดู นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยว เมาเมาแล้วทุกคนแบบเล่นเยอะไง แต่มันเล่นง่ายอยู่ทุกคน ไอ ดี นะเล่นแป๊บๆก็แบบ rank สามสิบละมันจะไม่เหมือน ไอ ดี ของพวกเรา ที่เวลาเราไม่ได้มาเล่นนานแล้วกลับมาเล่นแม่งก็เจอการ์ด pool สาม pool สี่บางทีกูเจอ pool ห้าด้วยตึงๆเลย นี่เองใน rank ต่ำๆไม่เป็นไรทุกคน ไอ ดี นี้น่าจะไต่ขึ้นร้อยได้ไม่ยาก แม่งบางทีขึ้นร้อยกว่า ไอ ดี ก่อน ไอ ดี หลักกูอีกมั้งเนี่ย โอเค การ์ดขาวอัพอีกสองใบ จัดไปน้องหนู ป้าบ มีไอรอนแมนอีก โอเคน่าจะได้เปิดสักสามสี่ใบ ก่อนจะจากกันทุกคน ถ้าเราได้การ์ดย้ายเยอะอ่ะ อี พี หน้าจะเป็นการเล่น Noob to Pro เด็ดย้ายแล้วกันเดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วนะครับท่านผู้ชมสักตาหนึ่งสองตาหลังจากนั้นก็จะเป็นการทำแลบไม่ก็ตัดคลิป เอ่อตัดตัดไปตอนที่นี่เลยทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะตอนเล่นเลยแป๊บนึงเรามีอ่าของอัพการ์ดอีกไหม หรือเราหมดแล้วเบดูซ่านี่ไงเบดูซ่าเราอัพได้อะเราได้ อย่างละใบแบบขาว เรามีโอดินอยู่เบดูซ่าแล้วก็ได้ อัพอัพไปก่อนทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นที่หลังผมเอ้ยตอนนี้เราปลด conquest แล้วป่ะเดี๋ยวผมไปเล่น conquest เก็บก็ได้นะที่จริงอ่ะ <laughs> เพราะเครดิตเราล้นน่ะ มา เราเปิดทั้งหมดสี่ใบทุกคนใบแรกฟอร์ดโอเคโอเคมือใหม่ฟอร์ดถือว่าเก่งนะทุกคนนะเพราะมันบวกพลังให้การ์ดใบต่อไปเยอะมากๆใบที่สอง เบสเอ้ยใช้ได้เบสใช้ได้เบสใช้ได้เลยแต่มันมีข้อเสียคือ อยากอยากจะเล่นกับโพคาลิปแต่การ์ดยังไม่มา ใบที่สามโอ้โดมิโนค่อนข้างจะเกลือโดมิโน ใบที่สี่ โอ้โหโฮมอะไรวะไอไฮดัสอะไรสักอย่างผมลืมชื่อแล้วว่ะ ไฮดัสอะไรผมลืมชื่อเป็นการ์ดย้าย ย้ายไปทางซ้ายนะทุกคนเป็นการ์ดที่เรียกว่าสายย้ายเราก็มีแล้วนะเรามีการ์ดสายย้ายสามใบแล้วน้ำตาจะไหลใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยดิย้าย เออนั่นแหละประมาณสามใบทุกคน เอ๊ะอันนี้มีเทคอะไรมันเกี่ยวอะไรกับย้ายอะพี่ชาย พี่ชายพี่ชายมายังไงผม search text ย้ายนี่ พี่ชายมายังไงอะเออตามนั้นเลยทุกคนผมก็งงเหมือนกัน เรา ก็สามารถเล่นใหญ่ๆได้อยู่นะ Human Torch แปดอย่างเงี้ยเพราะเรามีเป็นด้านของอันนี้เนาะ Forge Human Torch แปด เฮ้ยก็เล่นได้นะที่จริงก็ไม่แย่ Human Torch Buff Forge แล้วต่อได้อันนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาการ์ดอีกนิดหน่อยแล้วก็น่าจะได้เล่นเด็ดย้ายกันเฮ้ยเราอัพของเฮ้ยมันมี quest เสร็จว่ะทุกคนแหลกๆเลยอะ quest เฮียแล้ววะเนี่ยเสร็จแล้วกูแหลกเลย อ่ะรับรับ pass หน่อย เท่าไหร่ โอ้ยหนึ่งร้อยโทเครดิต โอ้ยเศร้าใจทุกคน โอเคท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนั่นเองนะครับผมนะ ถ้าใครอยากให้มี part สองต่อไวก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนั่นเองนะครับผม ไม่ต้องคอมเมนต์หรอก ยอดดูเยอะผมก็ทำแล้ว เจอกันวันหน้าครับ bye จ้า อีอี